แต่คนอย่างคุณพนิดาเนี่ยก็ตั้งคำถามไงอาจารย์เขาบอกว่าถ้าเผื่อพรรคส้มยกมือโหวตนายกชั่วคราวแต่นายกอยากอยู่นานไม่ยอมยุบสภาตามคาดจะทำยังไงดี
ปัญหาเป็นอย่างนี้ครับในทางการเมืองเนี่ยมันจะมีการทุกคนมันไม่ไว้วางใจกันหรอกผมเห็นข่าวนี้เริ่มหลุดออกไปคนก็บอกว่าโอ้เชื่อใจได้เหรอเชื่อใจได้เหรอถูกไหม ผมถามว่าถ้าตกลงแล้วไม่ทำใครเสีย
เขาไง คนที่พูด
ถูกต้อง
ไม่
พรรคประชาชนคุณก็อดทนรอ2 ปีคุณก็เป็นสสกันต่อสิครับแล้วคุณก็เตรียมพร้อมเลือกตั้งถูกไหม แต่ถามว่าใครเสีย คนที่ตกลงแล้ว
ซึ่งมันก็มีเครื่องมืออยู่เท่านี้ป่ะอาจารย์ที่อาจารย์กำลังจะบอก
คือการเล่นการเมืองเนี่ยมันต้องตั้งสติก่อนว่าคุณไม่ได้เอาชนะคะคานแบบว่าผมอยากได้อันนี้ผมต้องได้ถ้าภายใน3 วันผมไม่ได้ผมแม่งอาละวาด คือการเมืองในระบบประชาธิปไตยระบบสภามันจะเป็นแบบนี้แหละวันนี้พรรคคุณมี141เสียงแล้วถ้าบ้านเมืองมันมาถึงทางที่ว่าต้องเลือกนายกใหม่จริงๆคุณจะเลือกใครเห็นไหม หรือคุณงดออกเสียง แต่ถ้าคุณเลือกคุณกำลังจะบอกว่าไอ้คนที่มาเป็นเนี่ย คุณไปเป็นนะใช่ไหมตามที่หัวหน้าพรรคเขาพูดเนี่ย คุณไปเป็นนะฉันไม่เป็น ฉันเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมแต่ฉันยกมือให้คุณและให้คุณไปทำหน้าที่แค่นี้ แล้วถามว่าถ้าไอ้นายกคนนั้นเบี้ยวเนี่ย ใครเสีย
ก็เขา
เต็มที่พรรคอาจจะโดนแซวไอ้โง่โดนเขาหลอกอ้าวแล้วยังไงล่ะก็เรากำลังผ่าทางตันทางการเมือง